คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด็ดสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็มีสูตรเด่นเลขท้าย2ตัวบนมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นสูตรที่คำนวณมาเดินมา5งวดนะคะ โดยสูตรการคำนวณจะใช้ร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก2บวก1บวก2บวก1ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขเด่นเลขท้าย2ตัวบนในงวดนั้นๆนะคะ เรามาดูสถิติการเดินทั้ง5งวดของสูตรนี้นะคะ สถิติย้อน5งวดของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้จะเริ่มเดินงวดแรกในงวดที่ออก 5 8 9 2 2 7 และ 2 ตัวล่างออก 06 นะคะ อันนี้ก็จะเดินมาเป็นงวดแรกนะคะ ที่สูตรนี้เดินค่ะ ใช้ร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ9บวก2นะคะ9บวก2ได้11 11บวก7ได้18ค่ะ18เรานำเฉพาะเลข8ตัวท้ายนะคะ มาบวกเลขคงที่คือเลข0 2 1 2 1นะคะ8บวก0ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก1ได้1ค่ะ1บวก2ได้3 3บวก1ได้4ผลการออกรางวัลนะคะ7 8 1 4 0 3นะคะเดี๋ยวเอากระดาษปิดไว้หน่อยเนาะ ผลการออกรางวัล7 8 1 4 0 3งวดนี้นะคะเลขท้ายเข้ามาที่03นะคะ403งวดนี้มันเข้ามา3หลักนะคะ403งวดที่2นะคะที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้3 5 6 8 9ค่ะ ผลการออกรางวัล8 7 5 9 3 8นะคะ งวดนี้เข้ามาครบ3อีกแล้วค่ะ9 3 8นี่นะคะ ต่อไปนะคะงวดที่3นะคะที่สูตรนี้เดินนะคะ เลขเด่นคำนวณได้1 3 4 6 7นะคะ ผลการออกรางวัลค่ะ5 0 3 4 4 6งวดนี้ เข้ามา3เพราะว่าเลข4มันเป็นเบิ้ลนะคะ4 4 6งวดที่4นะคะ คำนวณได้3 5 6 8 9งวดนี้นะคะเข้าที่2ตัวล่างนะคะ95ค่ะ9 5นะคะ ต่อไปงวดที่5นะคะงวดที่5คืองวดล่าสุดที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้1 3 4 6 7ค่ะผลการออกรางวัล8 3 1 5 6 7งวดนี้นะคะ2ตัวล่างเข้าที่6 7ค่ะอันนี้เป็นสถิติย้อน5งวดนะคะที่สูตรนี้มันเดินมานะคะ ทีนี้เราจะมาดูงวดปัจจุบันนะคะงวดปัจจุบันของสูตรนี้คืองวดวันที่16มิถุนายน63นะคะก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ ร้อยท้าย1บวก10ท้าย1บวกหน่วยท้าย1นะคะ5บวก6บวก2นะคะ5บวก6บวก2 5บวก6ได้11นะคะ11บวก2ได้13 5บวก6ได้11 11บวก2ได้13เราใช้เลข3ตัวท้ายนะคะมาบวกเลขคงที่นะคะบวก0 2 1 2 1นะคะ หรือเทียบที่ตารางเทียบสูตรที่เลข3นี่นะคะ มันก็จะได้ตาราง สูตรนี้เนาะ ได้เลขเด่นคือ3 5 6 8 9 3 5 6 8 9ถ้าเพื่อนๆไม่เทียบตารางนะคะเพื่อนๆก็มาบวกเองได้เลยนะ3บวก0ได้3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเลขท้าย2ตัวบนนะคะ เราสามารถนำเลขเด่นนี้มาจับคู่ชุดได้นะคะ จับคู่ชุดได้ดังนี้นะคะ 3 5 3 6 3 8 3 9 5 6 5 8 5 9 6 8 6 9และ 8 9นะคะ อันนี้เป็นคู่ชุดเลขท้าย2ตัวบนนะคะ เพื่อนๆก็ไปกลับเอานะคะ ลองไปหาสูตรเลขเด่นดูก็ จะได้ เป็นแนวทางที่ว่าเลขไหนอยู่หลักสิบเลขไหนอยู่หลักหน่วยนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ